Good morning เพื่อนๆมา มองไป ก็ สวนหน้าบ้านตอนนี้เพื่อนเมื่อวานเขาก็ไป มีคนมาขนของ ให้เพื่อนๆเนาะ ทยอยบางทีก็ขายถูกๆเป็นตู้เป็นเตียงบางที เพื่อบางทีก็แจกให้เพื่อนฟรี เหลือรูปวันนี้เนี่ยทุกอย่างก็จะเคลียร์ เจ้าของใหม่เขาขอ Vorhang อ่ะ Vorhang อ่ะเขาขอ ม่านผ้าม่านรอบบ้านเขาเอา สิ่งไหนไม่เอาเราก็ขนทิ้งไป สิ่งไหนเราให้แจกเพื่อนเมื่อวานเพื่อนมา ดูก็ขนเอาไปทั้งที่เห็น เห็นของที่ดีๆที่เราเคยใช้แล้วก็รู้สึก เศร้าใจท่าน เพื่อนๆถามใคร เห็นภาพภาพนี้ใครบรรยายได้ภาพภาพนี้ คืออะไรคะสะพานไม้เก่าๆใช่ไหม เวลาเราสมัยก่อนเราจะข้ามน้ำข้าม เนาะแต่วิวีรู้มีความรู้สึกผูกพันกับ อะไรที่เป็นไม้มันเป็นของธรรมชาติ แต่เมื่อผุพังเราก็ต้องซ่อมแซมใช่ไหมใครเห็นภาพนี้ ความหมายแปลได้หลายอย่างก็จะวิวีก็จะ เอามาเปรียบเทียบว่าอย่างสะพานนี้มันผุพังใช่ไหมก็เหมือน ชีวิตเราตอนสะพานนี้ถ้าตอนเขาสร้างใหม่ๆนี้มันก็สวยสวยเพราะว่าอะไรของใหม่ เนาะ ถ้ามันเก่ามาเราก็ต้องซ่อมแซมเหมือนชีวิตเรานี่แหละสุขภาพคนไหนที่ สุขภาพไม่ดี ส่วนไหนไม่ดีเราก็ต้องซ่อมแซมใช่ไหมคะไม่มีใคร จะอยู่ค้ำฝาเอาไว้ได้หรอกใช่ไหมคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเมื่อวานนี้ <laughs> ไปแต่ละช่องเนาะ ก็เหมือนกับ ขำขำบะบางช่องก็ขำบะ นะก็เหมือน ใครที่ทำบุญเหมือนกันใครที่ทำตัวเหมือนสะพานบุญนะ คุณสร้างบุญคุณทำบุญคุณก็ต้อง ลักษณะการพูดจาหรือว่าความประพฤตินิสัยใจคอคุณก็ต้อง พูดดีใจดีด้วยนะคะไม่ใช่ ทำตัวเป็นสะพานบุญ แต่ ไปทำบุญแต่ แล้วก็มา แซะมางัดคนอื่น อย่างนี้แหละจะให้ เอฟ ซี เข้าไปอยู่กับคุณคงไม่นาน อย่างเราเราก็ไปเห็น เหมือนน้องเอเชียว่าเรามีเพื่อนๆหลายคนวิวีก็ไปกับตัวเองไปกับครอบครัว เราไปเห็น มากับตาแต่ ลูกกับสามี สามีไม่ว่าอะไรหรอกแกไม่ แต่ลูกชายคุณหมอบอกว่าแม่ถอยออกมา เราก็ถอยออกมาถอยออกมาก็มียูทูบเบอร์หลายๆคนที่ถอยออกมาเนาะ ตอนนั้นเราไป เราอุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเลไปด้วยใจใช่ไหมคะ ก็ ไปทำบุญการทำบุญมันมีหลายที่ค่ะ ถ้าเราไปเห็น มากับตานี่กว่าจะได้ถ่ายรูปกับเขานะโอ้ย ขอแล้วก็อีกซองซองทำบุญวิวิยังวางลงไม่ เราปิดทองหลังพระไม่ไม่เขียนชื่อเขาเท่าป่านนี้เขายังไม่รู้จักว่า ซองเงินที่เราไปทำบุญกับเขา แต่ ว่าเป็นใครมาจากไหนเพราะวิวีไม่เขียนชื่อ เอาเงินใส่ซองแล้วก็ปิดแล้วก็ ยกมือ ไหว้พญานาคที่เรา นับถือแต่ว่า วิวีก็ไปนู่นไปต่อไป ทำบุญต่อทุกวันนี้ก็จะทำกับเด็ก นะคะที่ เด็กที่ด้อยโอกาส เราไปเลี้ยงข้าวโอ้ยขนลุก ศูนย์ตาบอด เขาตาบอดแต่เขาใจไม่บอดนะคะตอนนี้จะนะคะ ก็ แล้วแต่บุญพาวาสนานำส่งบางคน ไปทำบุญแล้วให้ตัวเองเดือดร้อนมันก็จะได้บาปนะมันจะไม่ได้บุญนะคะ สรุป คุณเป็นสะพานบุญคุณก็เป็นให้ถูกต้องบางคน ก็ เนาะ ก็ใครที่ตาสว่างก็ถอยออกมาเรา จะไปร่ำมี่ลำไรไปไปร่ำลี่ลำไรกับ เราไป ทั่วโลกเราไป ที่ไหนก็ได้ ถ้าอันไหนมันไม่ใช่อ่ะเราดูแล้วไม่ใช่แล้วก็จะไป ดักดานอยู่ทำไมล่ะคะ อันนี้ไม่ได้ว่าให้ใครแต่สำหรับตัวเองคือเราไปเห็นมากับตาแล้วเราก็ถอยออกมาก็แค่นั้น ใช่ไหมก็เป็นสิทธิ์ของเราสิทธิ์ของ ใครของมันแต่เราไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อนนะคะ ฉะนั้นคำว่าสะพานบุญนี้ ก็ ทำให้มันถูกต้อง นะจ๊ะ ก็สำหรับ คลิปนี้เนาะ Vivi ก็จะตอนนี้มันก็ ยังตื่นเต้นอยู่เมื่อวานเห็นคนมาขนของตอนนี้บ้านจะไม่ <laughs> บ้านว่างเปล่าแล้วนะคะ วันที่เพราะว่าเราเกษียณเรามีลูกชายคนเดียว ก็จะไปเกษียณอยู่บ้านก็อยู่บ้านเราเราก็ เราก็มีทุกอย่างแล้วที่บ้านเราเราก็ มีเนาะ แก่เฒ่าสองคนตายายก็ต้องกลับบ้านเรารักรออยู่นั่นแหละ นะคะฝากไว้นะคะ บรรยายกับภาพภาพนี้ ส่งต่อใครไปบรรยายต่อนะคะเจอกัน ข้อไหนที่เราได้ข้อคิดดีๆเราก็มาแลกเปลี่ยนกัน รักๆทุกคน บ๊ายบายค่ะ